คำพูดของอาดัมในตอนที่แล้วทำให้กองเชียร์ฝั่งมนุษย์ซึ้งใจเป็นอย่างมาก พวกเขาได้เริ่มสวดภาวนา สิ่งเดียวที่พวกเขาทุกคนภาวนาณตอนนี้คือขอให้อาดัมได้รับชัยชนะ ซุสเลยได้พูดกับอาดัมว่า เจ้าทำให้คนดูตื่นเต้นไม่เบาเลยนะ ส่วนอาดัมได้พูดกับซุสไปว่า นายไม่น่าลุกขึ้นมาเลยนะ ถ้าโดนหมัดนี้อีกครั้งนายอาจไม่รอด ส่วนซุสได้พูดว่าข้าผิดเองที่คิดว่าเจ้าชนะเจ้าได้ในสภาพแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ข้าก็ไม่อยากใช้วิธีนี้ แต่มันคงเป็นวิธีเดียวแล้วล่ะ ซุสได้ทำการบีบอัดกล้ามเนื้อตัวเอง ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่ซุสกำลังทำ ส่วนอีกาของโอดินได้พูดขึ้นว่าไอ้แก่นั่นคิดจะทำอะไร มันเสียสติไปแล้วหรือไง ทันใดนั้นก็มีเสียงของทอดังขึ้น ทอได้เข้ามาจับอีกาทั้งสองตัวของโอดินไว้แล้วพูดว่าไอ้พวกอีกาโง่ทำเหมือนตัวเองรู้ไปซะทุกอย่าง อยากให้ข้าฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆหรือไง แต่โอดินได้พูดขึ้นว่าข้าเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าห้ามแปลงร่างเป็นทอ ส่วนทอก็บอกว่าข้าแค่แหย่เล่นๆ จากนั้นร่างของทอก็เปลี่ยนกลับเป็นร่างที่แท้จริง นั่นก็คือโลกิเทพแห่งการหลอกลวง โลกิได้พูดขึ้นว่าข้าไม่ได้เห็นปู่ใช้ท่านั้นมาหลายร้อยล้านปีแล้วนะ เจ้ามนุษย์นั่นน่าอิจฉาเป็นบ้าที่ทำให้ปู่ถึงกับต้องใช้โหมดเอาจริง มันหายากมากเลยนะที่จะมีคนทำให้เขาเอาจริงได้ ส่วนซูสยังคงบีบอัดกล้ามเนื้อตัวเองต่อไปทำให้ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปและมีควันฟุ้งออกมา ส่วนอดัมได้ยกกาดขึ้นมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาแทบจะไม่สนใจซุส หลังจากที่หมอกควันหายไปก็ปรากฏให้เห็นร่างขั้นสุดท้ายของซุส มันเป็นร่างกายเพชร เอริสที่ไม่เคยเห็นร่างนี้ก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนเฮอร์เมสได้คิดในใจว่า ในสภาพเต็มร้อยซุสสามารถอยู่ในร่างนี้ได้นานประมาณ 12-13 นาที แต่ด้วยอาการบาดเจ็บในปัจจุบันน่าจะทำให้เขาคงสภาพได้แค่ 5-6 นาทีเท่านั้น ด้วยการบีบอัดกล้ามเนื้อตัวเองจนถึงขีดสุด ทำให้ซุสได้ยินเสียงกรีดร้องของกล้ามเนื้อตัวเอง ส่วนอดัมเขาได้ยกการ์ดขึ้นมาเป็นครั้งแรกโดยไม่รู้ตัว ซุสเริ่มเปิดฉากการโจมตี โดยร่างนี้ซุสสามารถรวบรวมพลังทั้งหมดมาไว้ที่หมัดและปล่อยออกไปในทีเดียว ทำให้มันกลายเป็นหมัดที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา อาดัมและซุสเข้าประจันหน้าเพื่อแลกหมัด แต่อาดัมก็สามารถหลบหมัดของซุสได้ตามเคย และใช้เนตรพระเจ้าในการก๊อปปี้และโจมตีซุส แต่ซุสได้โจมตีอีกครั้ง อาดัมจึงใช้เนตรพระเจ้าโจมตีกลับไป แต่คราวนี้ซุสสามารถหลบหมัดของอาดัมได้ และเข้ามาโจมตีอาดัมอีกครั้ง โดยซุสปล่อยหมัดแบบรัวๆใส่อาดัมไม่ยั้ง แต่อาดัมสามารถหลบได้ทุกหมัด และโจมตีกลับไปแบบรัวๆ แต่บุญฮิลเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว ทันใดนั้นก็มีเลือดพุ่งออกมาจากจมูกของอาดัม เนื่องจากเขาใช้เนตรพระเจ้ามากเกินไป ดูเผินๆจะเห็นว่าซุสแค่ปล่อยหมัดธรรมดาแบบรัวๆเท่านั้นแต่ความจริงแล้วหมัดที่ซุสปล่อยออกมามันรุนแรงพอที่จะฆ่าอาดัมได้ในหมัดเดียวด้วยเหตุนี้ทำให้อาดัมใช้เนตรพระเจ้าจนถึงลิมิตเพื่อหลีกเลี่ยงความตายมาโดยตลอดการที่ใช้ความสามารถนั้นมากเกินไปทำให้ร่างกายรับภาระอย่างหนักทั้งกล้ามเนื้อและระบบประสาทถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคนที่หมดสภาพก่อนก็อาจจะเป็นอาดัมแต่ถึงอย่างนั้นการพลาดเพียงครั้งเดียวก็เท่ากับตายเหมือนกันนั่นทำให้อาดัมจำเป็นต้องใช้เนตรพระเจ้าต่อไปซุสยังคงปล่อยหมัดแบบรัวๆแต่อาดัมยังคงหลบได้และสวนหมัดกลับไปจนกระทั่งหมัดของอาดัมได้ทำให้ซุสกระอักเลือดออกมาและเลือดของซุสได้กระเด็นไปเข้าตาอาดัมทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับเขาเลือดได้ไหลออกจากหูตาและจมูกของอาดัมในขณะที่เขากำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซุสได้ปล่อยหมัดมาที่หน้าของเขาแบบจังๆซุสสามารถโจมตีอาดัมได้เป็นครั้งแรกแต่อาดัมก็ยังพยุงตัวได้อยู่ซุสจึงเข้าไปต่อยอาดัมอีกครั้งจากนั้นก็ปล่อยหมัดแบบรัวๆอาดัมทำได้เพียงป้องกันเท่านั้นอาดัมยังคงโดนยำอย่างต่อเนื่องจนทำให้ลูกๆของเขาทนดูไม่ได้และขอให้อาดัมยอมแพ้ทั่วทั้งสนามส่งเสียงให้อาดัมยอมแพ้เพราะเขาได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองทำได้แล้วแต่อาดัมก็ยังไม่ยอมแพ้เขาจะจัดการทุกคนที่คิดจะมาทำร้ายลูกๆของเขาทั้งอาดัมและซุสต่างก็ปล่อยหมัดอันรุนแรงใส่อีกฝ่ายแบบไม่ยั้งและแล้วช่วงเวลาแห่งการตัดสินก็ได้มาถึงคนที่ล้มลงกับพื้นก็คือซุสทุกคนตกใจเป็นอย่างมากที่มนุษย์สามารถทำให้มหาเทพอย่างซุสลงไปคุกเข่ากับพื้นส่วนลูกๆของอาดัมต่างก็ดีใจที่เห็นอาดัมยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายแต่ทว่าอาดัมกลับหยุดนิ่งไม่ยอมขยับเพราะว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาตายไปทั้งๆที่ยังยืนอยู่พร้อมกับรอยยิ้มซุสบอกว่าอาดัมตายไปสักพักแล้วก่อนที่เขาจะล้มลงขนาดตายไปแล้วอาดัมก็ยังยืนหยัดสู้ต่อไปลูกๆของอาดัมที่รู้ว่าอาดัมได้ตายไปแล้วพวกเขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากส่วนร่างของอาดัมและวันคิวรี่ของเขาก็ได้สลายหายไปทำให้ชัยชนะในศึกครั้งนี้ตกเป็นของฝั่งเทพเจ้าโดยใช้เวลาในการต่อสู้ไปทั้งหมด7นาที13วินาที